อ่าไอ้นั่นดอกรับ แล้วก็ นี่ปลาแซลมอนค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดแกอร่อยอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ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  มะม่วงเบาสองสามลูกแล้วก็ใส่ อ่าแตงส้มสองลูก แล้วก็ใส่ไอ้นั่นตอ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 นปักกันหน้าไอ้ไม่ใช่ ตอนตอนรับรับรับตอนรับ สวีเดน อร่อยนะคะ นี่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  นี่ค่ะ ตอนแรกว่าใส่หยดแตงแต่หยดแตงเสียดายก็เลยไม่เอามา นี่ค่ะอร่อยนะคะกินกับปลาเค็มนะคะ เดี๋ยวผมหมดค่ะ อย่าไปกวนมันนะจ๊ะ นี่ค่ะ กินกับปลาเค็มอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะมา